สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของชาวราศีกันย์นะคะ มาแล้วนะคะ กับ หลังสงกรานต์แล้วนะคะ หลังปีใหม่ไทยแล้ว เรามาดูเป็นการ ดูเรื่องราวดีๆนะคะ เรื่องใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์กันดีกว่านะคะ ว่า 9 วันนี้นะคะ เป็น 9 แห่งสิ่งใหม่ๆนะคะ 9 แห่งหลังสงกรานต์ใหม่ๆ เรามาดูซิว่า 9 วันนี้นะคะ จะเกิดเรื่องใหญ่อะไรขึ้นกับชาวราศีกันย์ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอพลังงานชาวราศีกันย์ ทุกๆท่านเลยค่ะ ช่วง 9 วันนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกันย์นะ เรื่องใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ค่ะ 8 ไม้เท้านะคะ ใบแรกก็เป็นข่าวดีที่กำลังพุ่งมาหาคุณนะคะ อาจจะเป็นได้รับข่าวดีอย่างกระทันหัน ได้รับสิ่งใหม่ๆอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว ได้รับการติดต่อการสื่อสาร ได้เกิดในเรื่องของการเติบโตนะคะ เรื่องของการงาน เป็นช่วงของสิ่งที่คุณอยากที่จะทำอะค่ะ ลงทุนแล้วก็ลงมือได้เลยนะคะ มันเกิดเรื่องของการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานการเติบโตกิจการสาขา แล้วก็ได้รับข่าวดีความกระจ่าง ความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้น ได้รับสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝัน ข่าวดีไม่คาดคิดคาดฝัน เรื่องเซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิดคาดฝัน เป็นเรื่องดีๆข่าวดีๆมากๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ8ไม้เท้าของการพุ่งทะยานนะคะ สู่สิ่งใหม่ๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งใหม่ๆอะไรบางอย่างก็กำลังที่จะเข้ามาท้าทายคุณ เช่น รู้สึกว่าได้รับ นัดกระทันหัน ได้เดินทางกระทันหัน ได้มีข่าวดีกระทันหันจากที่ไม่ได้รับการตอบรับจากใครบางคนก็ได้รับการตอบรับ ได้สิ่งที่รู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกไม่คาดคิด อาจจะคาดคิดไว้แล้ว แต่อยู่ๆช่วงนึงก็ไม่คาดคิดไป แล้วอยู่ๆก็ได้รับข่าวดีสิ่งนั้นเกิดขึ้นมา คือได้รับสิ่งที่รู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ การเติบโตในเรื่องของการงานก็โดดเด่นมากๆเลย Nine of Cups นะคะ 9 ถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ความสุขบางท่านได้พร้อมแล้วจริงๆค่ะ ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต เพราะนั้นจง ไขว่คว้าให้ได้จริงๆนะคะ การเงินกำลังที่จะเข้ามา การงานที่กำลังจะเข้ามา คุณถึงเวลาที่จะขยับขยายกิจการอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองแล้ว เช่นมีงานเสริมจ็อบเสริม มีสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง เขาเรียกว่าเติมเต็มตัวเองมากๆอย่างแท้จริง คุณอาจจะรู้สึกว่ายิ่งโสดยิ่งมีอะไรใหม่ๆเข้ามา ยิ่งโสดยิ่งมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ หยิบจับอะไรก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง หรือว่ากำลังที่จะเริ่มต้นวางแผนอะไรก็ลุยได้เลยในช่วง 9 วันนี้นั่นเอง เพราะว่าเป็น 9 แห่งการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่จริงๆ จะลงทุนอะไร จะติดต่ออะไรกับใครศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆนะคะ กับสถาบัน ธนาคารหรือว่าการเงินนั้นๆที่ไว้ใจเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ความสุขในตัวตนของคุณเนี่ยที่กำลังจะไขว่คว้านะคะ กำลังโดดเด่นมากๆเลยจริงๆนะคะ เรามาดูอีกซิชาวราศีกันย์ The Wheel of Fortune โชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงมากๆเลยนะคะ ให้คุณได้พบเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดที่กำลังจะเกิดขึ้น การเดินทาง การเดินทางไกล การโยกย้าย การเดินทางต่างประเทศ การได้เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างค่ะ เขาเรียกว่าโชคชะตาพลิกผันจาก ร้ายกลายเป็นดี พลิกผันอย่างไม่น่าเชื่อทั้ง 8 ไม้เท้าทั้ง 9 ถ้วยทั้ง The Wheel ทั้ง 2 ไม้เท้าเกิดขึ้น เกิดเรื่องของการเติบโต เรื่องของการงานที่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่กว่าที่ดีกว่า ได้เงินเยอะกว่า หรือว่าการลงทุนการเรียนรู้อะไรใหม่ๆกับตัวคุณเองอะค่ะ จะทำให้คุณได้ งานใหม่ ได้เงินเข้ามา ได้เงินจากงานที่ทำ ได้กอบโกย ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องของการเดินทางชีวิตใหม่ๆเกิดขึ้น อาจจะได้เดินทางต่างประเทศ อาจจะได้เดินทางรอบโลก อาจจะได้ทำสิ่งที่ตัวเองรอคอยใฝ่ฝันไว้ อาจจะได้ใช้ชีวิตที่อิสระเสรี อาจจะมีงานเข้ามาหลายทาง อาจจะแล้วก็มีเงินเข้ามาด้วย เขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์และความมั่นคง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือเป็นไกด์ที่คุณจะรู้สึกว่าคุณถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงที่จะเริ่มต้นทำและก็ลุยได้แล้ว แต่ถ้าคุณทำมาแล้ว ลุยมาแล้ว นั่นก็คือโอกาสของการเปลี่ยนแปลงเห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแล้ว เห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจน และเห็นผลลัพธ์อย่างไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ อาจจะได้พบเจอใครบางคนที่ถูกชะตาในเรื่องราวของความรักด้วยเช่นกัน อาจจะถึงเวลาในเรื่องของการ มั่นคงในความสัมพันธ์มากขึ้นด้วยสำหรับใครที่มีความรัก เช่นได้แต่งงาน ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์ ได้วางแผนอนาคตอย่างมั่นคงกันมากขึ้น ได้เยี่ยมเยียนกันและกันมากขึ้น ได้สนิทสนม ได้มองเป้าหมายชีวิตอย่างมั่นคงมากขึ้น หรือว่าได้ขยับสถานะ หรือว่าสละโสดไปเลยทีเดียว หรือว่าโยกย้ายถิ่นฐานไปตาม คู่ของเราด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือสิ่งที่ดีๆมากๆเลยนะคะ ที่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะคะ ทั้งชีวิตของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การงานการเงิน แล้วก็ชีวิตคู่คู่ชีวิตในการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และพบเจอคู่ชีวิตที่ดีจริงๆนะคะ ใครที่ไม่ดี จัดการ ตัดสินใจออกไปได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่เขามีเสน่ห์ เป็นคู่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ คือเขาเป็นคนที่เติมเต็มในชีวิตของเขาเอง และเข้ามาหาคุณ และจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยน มีไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานเกิดขึ้น หรือว่ามุมมองใหม่ๆนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกับเขามีอะไรที่คลิกกันและเหมือนกัน แต่มีความแตกต่างกันนั่นเองนะคะ อยู่ที่คุณเลือก อยู่ที่คุณตัดสินใจด้วยเช่นกัน เพราะนี่คืออาจจะเป็นเขา อาจจะเป็นคุณ หรือว่าอาจจะเป็นคุณ อาจจะเป็นเขาเช่นกันนะคะ เขาเรียกว่าคนคนหนึ่งเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเป็นหนทางที่ดีกว่า แล้วเปลี่ยนให้เราเป็นเวอร์ชั่นใหม่คนใหม่ที่ดีกว่า จะทำให้นั่นแหละเป็นคู่บุญบารมีที่ส่งเสริมกัน ที่ว่าพากันผลักดันส่งเสริมกันเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่ใช่คู่ที่พาเราตกต่ำแบบนั้น แล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้น สตรักอยู่ตรงนั้นในชีวิต อยู่ที่เราตัดสินใจเลือกออกมาด้วยเช่นกันนะคะ ราศีกันย์สวยงามมากๆเลยนะคะกับช่วง 9 วันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเริ่มต้นวางแผนทำอะไรจัดการอะไรแล้วก็คิดแล้วก็วางแผนเดินหน้าต่อไปเลยเพราะนี่คือ The Hangman แล้วก็ The World นะคะคิดตกผลึกในเรื่องของการวางแผนแผนสำรองในชีวิตค่ะแล้วก็การตกผลึกในเรื่องของการตื่นรู้การไขว่คว้าโอกาสใหม่ๆของตัวคุณเองการวิ่งเข้าหาโอกาสใหม่ๆแล้วก็การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการออกไปจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองการลงทุนอะไรใหม่ๆการทำอะไรใหม่ๆจะทำให้คุณได้พบเจอหนทางใหม่ๆในชีวิตได้พบเจอสิ่งใหม่ๆอย่างที่ไม่คาดคิดได้พบเจอได้ท้าทายได้มีพลังงานของความท้าทายเกิดขึ้นมีความตื่นเต้นเกิดขึ้นมีพลังงานของการใจฟูได้เห็นหนทางใหม่ๆในชีวิตได้เห็นทางออกใหม่ๆในชีวิตแล้วก็ได้พบเจอสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นความเชื่อเชื่อว่าคุณจะได้ประสบความสำเร็จเชื่อว่าคุณจะได้โอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะอาจจะมีอะไรบางสิ่งอย่างวิ่งเข้ามา ให้คุณรู้สึกว่าได้ไขว่คว้าโอกาสนั้นอยากจะได้ทำงานใหม่อยากจะมีงานใหม่เริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นได้ทำได้ลุยได้เลยนะคะจะทำงานใหม่จะต่อยอดกับงานใหม่เราจะต้องจัดการงานเก่ายังไงเริ่มต้นงานใหม่ยังไงจะต้องถึงเวลาของการตกผลึกในการวางแผนใหม่ได้แล้วบางทีบางครั้งเรื่องราวบางเรื่องอาจจะต้องอยู่กับตัวเองและคิดทบทวนวางแผนกับตัวเองใหม่ๆหน่อย บางครั้งบางทีเราจะต้องฟังหรือว่าประสบการณ์จากบุคคลรอบข้างรอบนอกเพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนแปลงหรือว่าเป็นการ create กับตัวเองดีไซน์ของตัวเองเพื่อที่ก้าวเข้าสู่โลกแห่งการเปลี่ยนแปลงของตัวเองนั่นคือ The World นะคะคุณอยากมีชีวิตเป็นอย่างไร อยู่ที่คุณเดินทางอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจแล้วคุณวางแผนเช่นกันแล้วก็ในเรื่องของความเสี่ยงในทุกๆเรื่องทุกอย่างมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็คิดประมวลผลให้ดีนะคะกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณมีเกณฑ์ได้ออกไปเดินทางอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศมีชีวิตที่อิสระอย่างที่คุณรอคอยและต้องการนั่นเองนะคะบางท่านมีเกณฑ์ในเรื่องของการแบบถึงเวลา นานละนะคะถึงเวลาที่จะมีลูกมีบุตรแล้วหรือว่าเริ่มต้นที่จะแบบ มีตัวน้อยๆออกมานั่นเองนะคะก็ยินดีด้วยเพราะว่าบางท่านมีโอกาสที่จะสำเร็จหรือว่ามีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตของคุณเองนะคะเพราะว่าเป็น The World นะคะข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นแหละคือข่าวดีชีวิตใหม่นะคะมีใครเข้ามาเติมเต็มชีวิตคู่หรือว่าการแต่งงานที่เกิดขึ้นมานานแล้วก็อยากวางแผนในเรื่องนี้ก็มีโอกาสเช่นกันก็ลองปรึกษาคุณหมอนะคะที่จะทำให้ได้บุตรขึ้นมาหรือว่าการได้ตรวจสุขภาพแล้วก็ดูแลร่างกายนะของตัวเองนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ เรื่องใหญ่นะคะข่าวดีที่สุดของชาวราศีกันย์นะคะโอ้โหเขาเรียกว่าอัศวินดาบนะคะ มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ The Star เกิดขึ้นมาค่ะแล้วก็สี่เหรียญนะคะ สิ่งที่จะได้มาทุกอย่างจากน้ำพักน้ำแรงจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังแข่งขัน กับอะไรอยู่นะคะ คุณกำลังได้ประสบความสำเร็จชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้น อัศวินดาบออกมายืนยันกับการที่คุณจะได้พบเจออะไรที่ไม่คาดคิด การได้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ การได้ลงทุนกับอะไรออกมาจากหยาดเหงื่อแล้วก็น้ำพักน้ำแรงของตัวเองจริง ไม่ว่าจะเป็นหยาดเหงื่อเรื่องของการลงทุน หยาดเหงื่อในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากมีอะไรเป็นของตัวเอง คือต้องกล้าที่จะลุยกล้าที่จะลงมือทำ แล้วก็การวางแผนค่ะ สี่เหรียญ คีปบางสิ่งบางอย่างนะคะ อะไรที่ควรเก็บไว้ก่อน อะไรที่ควรอุบไว้ก่อน คือบางสิ่งของชาวราศีกันย์นะบางทีพูดไปแล้วอาจจะไม่ work นะคะ มันอาจจะต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ เก็บเอาไว้ก่อน แล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เพราะมันจะเกิดเรื่องของ The Star เกิดขึ้น ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ บางที แผนที่เรามีสิ่งที่เราคิดไว้ อาจจะต้องเก็บงำไว้ก่อน แต่พอค่อยๆแสดงออกในเรื่องของการกระทำค่อยๆแสดงออกในเรื่องของการใช้เวลานะคะ ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน จะทำให้คุณได้ยั่งยืนมั่นคงมั่งคั่ง แล้วก็ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองชื่อเสียงนะคะ ที่จะได้สิ่งนั้นการเติบโตในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังจะได้ฟื้นฟูนะคะ ฟื้นฟูในทุกด้านเช่นกัน ฟื้นฟูเรื่องของการงาน ฟื้นฟูเรื่องของการเงิน The Star ฟื้นฟูเรื่องของความรักนะคะ ทุกอย่างมันกำลังคลี่คลายเป็นไปทางที่ดี คือการเริ่มต้นในทิศทางที่ดีค่ะ อะไรที่รู้สึกว่าไม่เคยคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงอยู่ๆก็ได้เปลี่ยนแปลง อยู่ๆก็ได้เปลี่ยนแปลง อยู่ๆก็ได้เริ่มต้น อยู่ๆก็เข้ามา อยู่ๆก็มีเกณฑ์เข้ามา แต่เมื่อเวลาที่เรารู้สึกว่าจดจ่อกับสิ่งนั้นน่ะ มันไม่เข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราคาดหวังแล้วเราจดจ่อ แล้วเราเอาสมาธิกับความรู้สึกเราไปจดจ่อกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยชิลสบายๆค่ะ เหมือน Queen of Swords นะคะ ราชินีดาบ ผู้ซึ่งเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง จริงจังกับตัวเอง มีหลักการมีเหตุและผลนะ มองหลักการเหตุและผล แล้วก็ชิลๆสบายๆ รู้สึกว่า ฉันโฟลว์กับสิ่งนั้น อนุญาตให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นตามจังหวะช่วงเวลาของชีวิต แล้วก็ควบคุมอารมณ์ อาจจะมีเรื่องราวของอารมณ์ความอ่อนไหว ความลังเล ความคิดมากเกิดขึ้น ใช้สัญชาตญาณในตัวตนของคุณนะคะ เป็นที่ตั้ง อะไรก็แล้วแต่ถ้ารู้สึกว่าใจร้อนวู่วาม หรือมีอารมณ์ ที่โมโหใจร้อนนะคะ อาจจะเป็นใช้ตอนนั้นนะคะ ช่วงเวลานั้นนะใช้สัญชาตญาณของตัวเองไม่ได้เลย มันอาจจะทำให้พัง หรือมันพังไปเลยแหละนะคะ ทำอารมณ์ของตัวเองให้สงบสงบเบาสบายสบาย วิ่งหนีออกจากอะไรที่มันวุ่นวาย อารมณ์โมโหสลัดมันทิ้งไปก่อน แล้วลองคิดทบทวนกับตัวเองข่มอารมณ์ด้วยเหตุและผลไว้ มองหลักการ แล้วก็ใช้สัญชาตญาณนั้นนะมันจะแม่น มันจะแม่นบอกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นการฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่าง และก็ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องเลยค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เตรียมรับสิ่งที่ไม่คาดคิดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือ 10 เหรียญค่ะ การเงินกำลังจะเข้ามา คุณมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนในช่วงเร็วๆนี้ หรือคุณกำลังวางแผนไว้มากขึ้นกว่านั้น เพราะว่าเป็น 8 ไม้เท้าของการมั่งคั่งร่ำรวย ที่กำลังจะเกิดขึ้น ได้ทรัพย์สิน ได้อสังหา ได้รถ ได้บ้านมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณจริงๆ ถ้าคุณกำลังวางแผนฟื้นฟูในเรื่องของการเงินใหม่ นี่คือ4เหรียญ การเก็บ การออม การประหยัด การลงทุน การเติบโตในความร่ำรวยมั่งคั่งในวันข้างหน้านะคะ และก็สิ่งที่คุณทำคุณรอคอยนั้น มันกำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ชาวราศีกันย์นะ เรามาดูอีกค่ะว่าจะได้คำตอบอะไรนะคะ วางแผนให้ดีๆนะคะ มีแผนสำรองรัดกุมเสมออนาคตมันเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ Within the next few months อีกไม่กี่เดือนค่ะนะคะ มันจะเกิดสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ The situation will improve แล้วก็ listen to your intuition ฟังเสียงสัญชาตญาณในตัวตนของคุณเองอย่างที่บอกไป ตั้งแต่ Queen of Swords แล้วนะคะ ข่มอารมณ์ไว้ นิ่งไว้ก่อน แล้วค่อยใช้สัญชาตญาณ มันจะแม่น สัญชาตญาณแรกนะคะ ลดเรื่องของอารมณ์ความวู่วามความใจร้อนบางสิ่งบางอย่างลง เพราะว่ามันทำให้ทุกอย่างพัง และสถานการณ์มันจะดีขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรอคอยสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ เพราะ9วันนี้เป็น9แห่งการเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลง สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ